สวัสดีครับ ผมเรเชษสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปชุดนี้นะครับต้องบอกว่าชุดคงจะมีหลายตอนนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ integrate เจ้าตัว ReduxSaga นะครับ กับเจ้าตัว Redux ใน ReactJS นะครับ ชื่อก็จะเยอะนะครับ แล้วก็มีหลากหลาย keyword ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในคลิปนี้ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่พอรู้แล้วว่า Redux คืออะไรนะครับ อาจจะรู้จัก Redux ใน React Native หรือ Redux ที่ for Next.js หรือ Redux JS ธรรมดาก็ได้ แต่ขอให้รู้นะครับ แล้วก็แน่นอนเมื่อเกิดคุณรู้ คุณจะรู้keyword ตัวนึงชื่อว่า Redux Thunk นะครับ ซึ่งเอาไว้จัดการเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการ call action ที่เป็นลักษณะ asynchronous ใน Redux นะครับ ว่าเอ๊ะมันอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ ในเรื่องของงาน testing ในเรื่องของการเขาเรียกว่าแตกเป็น parallel นะครับทำพวก thread ต่างๆนะครับ เช่นอาจจะมีความต้องการ เช่นเรายิง action นะครับแบบถี่ๆแล้วต้องการจะเอา action ตัวล่าสุดเท่านั้นก็คือผลลัพธ์ของ action ตัวล่าสุด คือพูดง่ายๆสามารถ cancel นะครับ action ก่อนหน้านี้ได้นะครับ เอาละทำยังไงและพวกนี้ซึ่งนั่นแหละคือที่มาของเจ้าตัว ReduxSaga ในเบื้องต้นก่อนสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ว่าเจ้าตัว Redux คืออะไรนะครับใน ReactJS นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็search คำว่า CMDev นะครับ แล้วก็หาหัวข้อที่ชื่อว่า Redux in React Native ก็ได้นะครับ ก็จะมีหลายตอนดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูคลิปชุดนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Redux นะ แต่ถ้าเกิดรู้จักอยู่แล้ว สามารถกระโดดมาดูคลิปชุดนี้ได้เลยนะครับ เอาละยังไงผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ที่ playlist ของคลิปชุดนี้แล้วกัน เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมได้ทำการสร้างโปรเจกต์นะครับที่เป็น ReactJS นะครับ ไม่ใช่ Next นะครับจะเป็น ReactJS ธรรมดา Next เดี๋ยวจะทำอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่มีการ integrate เจ้าตัว ReduxSaga เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า integrate เจ้าตัว Redux ธรรมดา แล้วก็ integrate Redux Thunk นะครับ เพื่อคุณเห็นภาพการทำงานพื้นฐานก่อนแล้วเดี๋ยวพอคุณเข้าใจหลักการทำงานพื้นฐานในคลิปหน้า ผมจะเริ่มทำการยัดเจ้าตัว Saga เข้ามา แล้วก็เริ่มอธิบายให้ฟังว่าเออมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาละในคลิปนี้เวิร์กช็อปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เบื้องต้นผมจะทำการไปที่ localhost นะครับพอร์ต 3,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถกด increase นะครับ จะเห็นว่านะพอกดปุ๊บเนี่ย ค่าเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเคาน์เตอร์มาได้ง่ายๆนะครับ เอาล่ะ ตัวนี้จะเพิ่มทันที แต่เกิดตัวนี้จะ delay สาเหตุที่ผมทำการ delay ไว้เพื่อจำลองการทำงาน asynchronous เหมือนคุณทำการยิง request ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาล่ะ อันนี้คือการ call เพิ่มทีละ10นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราทำการเรียกผ่านเจ้าตัวเขาเรียกว่า Redux นะครับ Redux Action นะครับ หรือบางทีเรียกว่า Action Generator นะครับ เอาล่ะ คราวนี้โค้ดเนี่ย บางคนบอกฉันไม่อยากจะเริ่มต้นจากศูนย์นะ โค้ดยังไง โค้ดนี่ผมทำการ commit ขึ้น GitHub แล้วก็แชร์ไว้ใน Account ของทาง Code Mobile นะครับ ก็ลิงก์ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่ทำการไปดาวน์โหลด ซึ่งผมจะทำการ commit เป็นตอนๆไว้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งทำการ commit ชุดแรกเข้าไปเมื่อคุณ refresh นะครับ คุณจะเห็น commit เลยนะครับ ก็ในเคสนี้ initial แล้วก็ first commit สามารถเข้ามาดู source code ได้ อันนี้ถัดมานะครับ ก็ผมจะอธิบายการทำงานของ workshop นี้ให้ฟังก่อน workshop นี้ก็เริ่มจากตอนแรกเนี่ยนะครับ ตอนที่ผม new project มา มันจะมีโฟลเดอร์ชื่อ Redux นะครับ ผมสร้างมาต่างหากเพื่อไว้เก็บพวก state ต่างๆ และนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าสร้าง sub folder ขึ้นมานะครับในโฟลเดอร์ Redux ได้แก่โฟลเดอร์ action reducer นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า action type ไว้นิยาม type นะครับหรือ constant ที่เรารู้จักนั่นเองนะครับ ก็เพื่อจะใช้ในการอ้างอิงนะครับ ระหว่าง action กับ reducer นั่นเองนะครับ เอาละผมทำแบบอย่างง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนมาก ถัดมาก็คือผมมีการ rewrite นะครับในส่วนของ index.js นะครับ เพื่อจะทำการ implement เจ้าตัว store แล้วก็ยัด store นะครับเข้าไปในตัว app component นะครับ โดยการใช้ HOC ที่ชื่อว่า provider มาครอบ ผมย้ำว่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ keyword ที่ผมพูดเนี่ยอาจจะต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมจะพูดให้เห็นภาพคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งซึ่งผมจะบอกเลยว่า step by step ที่เวลาคุณจะ new project ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทำตามผมทำยังไงนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมต้องพูดภาพโดยรวมก่อน ไม่งั้นไปเลยก็งง ก็อันนี้คือผมทำการแก้ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนผมต้องมีการเพิ่ม library นะครับ ว่าจะเพิ่ม library อะไร เดี๋ยวทำให้ดูในคลิปหน้านะครับ เอาละคราวนี้ในส่วนของ app.js นะครับ ผมก็ทำเป็นปุ่มง่ายๆนะครับ ก็จะเห็นว่าผมใช้เป็น React Hook นะครับ แล้วก็ทำปุ่มง่ายๆขึ้นมา ซึ่งแต่ละปุ่มก็จะ call action นะครับ แต่ยังเป็นการ implement แบบผ่านตัวเขาเรียกว่า React Thunk นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Thunk ในเคสนี้เนี่ยก็จะเป็น pattern แบบนี้ครับ ก็คือใช้ return dispatch dispatch ซึ่งบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าพอ action เนี่ยมันเริ่มเยอะ โค้ดตรงนี้มันจะยาวมากเลย เพราะมันต้องมีเหมือนกับฟังก์ชันนะครับที่ใช้ในการเหมือนกับปั้นข้อมูลยิงไปที่ reducer กับไอ้ตรงฟังก์ชันตรงนี้ที่มันทำการเหมือนกับ callback อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละคือที่มาของ thunk thunk จะทำให้ทำการโยนตัว callback ที่ชื่อ dispatch เพื่อใช้ในการส่งข้อมูลไปยังด้านบนนะครับ แต่การเขียนโค้ดเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดเป็นลักษณะ help callback คือหลายชั้น แล้วก็บางทีเราอยากจะแยกในตรงโค้ดเราเนี่ยเป็นอีกไฟล์ต่างหากนะครับ คือไม่อยากไปยำอยู่ในไฟล์เดียวกันบางทีมันดูงง ก็ไอ้ตรง Saga ก็จะทำการวาง pattern ได้ดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับตรงนี้ส่วน reducer ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เพียงแค่ทำการนิยาม state ชื่อว่า count ขึ้นมา แล้วก็ทำการ handle ว่าถ้าเกิด action เป็นเขา increase ผมก็ทำการเพิ่ม count ทีละ1 ถ้าเกิด decrease ก็คือลบเขาหรือถ้าเกิดเป็นแบบเคสนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เอามาจากหน้าเว็บแหละ ผมมาโมมันเข้างานของผม แล้วก็ add นะครับ คือเพิ่มตามจน payload นะครับ ส่วน index ก็จะเป็นการ combine reducer นะครับ ก็เผื่อว่าเรามีหลาย reducer แล้วก็ combine ซึ่งเวลาที่เราเอาตัว Redux Saga เข้ามาใช้เนี่ย เราจะมาแทนแค่ action ครับ ก็คือพูดง่าย folder action เนี่ยเราจะไม่มีนะครับ เราจะตัดออกไป เราจะ implement ในแบบ Saga ส่วน reducer นะครับแล้วก็ action type นะครับ action type จะต้องเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวที่เขาเรียก take every นะครับของเป็นกรณีพิเศษของเจ้าตัว Saga เพิ่มมาแค่ตัวเดียว แต่ส่วนของ reducer เราจะไม่แตะอะไรไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแก้เวลาเราอ้างนะครับ การอ้างในส่วนของการ dispatch เพื่อยิง action นะครับก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม แล้วก็ส่วนของการอ้างข้อมูลของ reducer ก็ยังคงเหมือนเดิมพูดง่ายๆคือตรงตัว Saga จะมีผลกับการเรียกใช้นะครับ แต่ว่าจะมีผลกับการ implement ภายในกับเรื่องงาน test นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยตรงที่จะต้องแก้คือตรงเนี้ยคือของเดิมมันจะเป็น Redux Thunk นะครับ ก็คือเอาไว้เป็น library ที่มันสามารถรองรับการทำ action แบบ asynchronous อย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของงาน asynchronous เช่นคุณต้องการจะมีการทำ delay นะถูกปะคุณไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าให้เจ้าตัว Redux มันหยุดรอได้ คุณต้องใช้พวก way ของ async await นะครับหรือทำเป็นลักษณะ callback หลายชั้น แล้วก็ใช้ dispatch เนี่ยส่งต่อเข้าไป ซึ่ง dispatch ที่คุณเรียกได้เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณใช้ thunk เข้ามาช่วย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจาก Redux Thunk เป็น Saga นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนนะครับ มีการ apply middleware แบบ Saga ขึ้นมา เอาละในคลิปนี้เป็นการปูพื้นฐานคร่าวๆก่อน ในคลิปหน้าผมจะเริ่มปูต่ออีกว่า แล้วไอ้ตรง Saga เนี่ยนะครับ เราจะเข้ามาได้ไง แล้วก็คลิปหน้าคงจะทำการ new project ให้ดูกันเลยนะครับ ให้มันให้ได้อย่างนี้ก่อนนะครับ โดยการก๊อปเนี่ยแหละตึ๊ดๆๆแล้วเดี๋ยวพอเราทุกอย่างเราได้ปุ๊บเนี่ย ค่อยนะครับมายัดเจ้าตัว Saga อีกทีหนึ่งนะครับ step by step นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ